เอาละสวัสดีทุกคนกันด้วยครับผม วันนี้ เรามาปล่อยน้ำกุ้งกัน นี่ เราปล่อยน้ำออกนะฮะนี่ปล่อยน้ำกุ้งออก เพราะว่ากุ้งเรา เสียชีวิตไปประมาณ10กว่าตัวเกือบ20ตัวได้มั้ง ตายแต่ตัวใหญ่ๆนะฮะเดี๋ยวพาไปดู <laughs> แบบ เละเทะไปหมดแล้วน้ำมันเน่านะฮะเพราะฝนตก เห็นไหม ตัวกำลังจะสวยๆกันตายหมด ที่ยิงตายเยอะกว่านี้ผมเก็บทิ้งไปด้วย <coughs> อันนี้เป็นกระชังกุ้งฝอยเรานะฮะ กระชังกุ้งฝอยเอามาพักไว้รอขายนะ มีเสียชีวิตบ้างอันนี้ตัวนี้มันลอกคราบนี่หว่ามันนิ่มๆ <laughs> ลอกคราบแล้วก็ตาย ลอกคราบแล้วก็ตายกัน หน้าตาเหมือนกุ้งกล้ามกรามอย่างวะ <laughs> เอาอยู่นี่ไปก่อนมดแดงขึ้นแน่เอาขึ้นไปไกลๆ น้ำเริ่มเน่าเสียแล้วนะน้ำเขียวแล้ว เพราะว่า เราให้อาหารไป เยอะอยู่นะฮะแล้วมันเป็นบ่ออย่างนี้ไงมันไม่ใช่บ่อดินมันไม่ละลายน้ำมันไม่ละลายไปกับดินไง มันเป็นตะกอนตกลงไปใต้บ่อ แล้วมันเน่าทีนี้ ไอ้น้ำเน่าอ่ะกุ้งมันยังพอ รับ ไหวนะแต่พอ เมื่อวาน คลิปก่อนหน้านี้ มันเป็นคลิปฝนตกไง ฝนตกลงมาน้ำเน่าด้วยทีนี้กุ้งน็อกฮะกุ้งน็อกน้ำฝนแล้วก็ เน่าตายไปเลยเราก็กินกันไปเลย แล้วค่า pH เพิ่มขึ้นมา10กว่าเนอะ ตอนนี้กำลังปล่อยน้ำฮะ อันนั้นน้ำใหม่อันนี้น้ำเก่านะ กำลังทยอย ปล่อยน้ำเก่า เราไม่ได้ปล่อยออกหมดนะ เราปล่อยออกแค่ถึงท่อนี้เราก็พอแล้วแล้วเราก็น้ำใหม่เข้ามาแล้ว ไม่ได้ปล่อยเยอะอะไรขนาดนั้นไม่ได้ล้างนะรอบนี้ไม่ได้ล้างแค่ปล่อยน้ำเก่าออกเฉยๆแล้วก็เติมน้ำใหม่เพราะว่าค่า pH มันขึ้นสูงมากนะฮะ เพราะมันผสมน้ำฝน อันนี้น้ำใหม่นะ ทางฟาร์มใหญ่แกทักมาบอกว่าให้ลองล้างบ่อดูก่อน แต่เรา ไม่มีน้ำที่จะล้างนะถ้าล้างเราต้องย้ายกุ้งออกนะฮะ แต่เราไม่มีที่พักแล้ว แล้วเราทำวันเดียวไม่ได้ไง ถ้าย้ายไปพักไว้เราก็ต้องรอน้ำตัวนี้เต็มบ่อค่อยเอากุ้งกลับคืนมาได้ มันล้างไม่ได้ เราก็ต้องทำแบบนี้ไปก่อนนะฮะทำแบบปล่อยน้ำไปก่อน ตัวนี้ก็เป็นระบบน้ำไหลนะ พอไม่ให้น้ำนิ่งนะฮะ นี่ กุ้งเรา ตอนนี้น่าจะตัวเท่าเดิม <laughs> ไม่มีการอัปเดตกุ้งเลย ตัวเท่าเดิมนะฮะ เดี๋ยวลองยก นี่ดูก่อน ดูดิ เดี๋ยว นี่ดูตะกอนน้ำนะ นี่คือขี้กุ้งนะฮะ นี่เห็นไหม เห็นไหม นี่คือขี้กุ้งนะฮะ ขี้กุ้งผสมกับอาหารนี่ น้ำเน่าไปเลยนะ อาหารมันโปรตีน40กว่ามั้ง โปรตีนอาหาร40กว่า นี่เห็นไหม เท่าเดิมนะ ก็มีตัวใหญ่ตัวนึง <laughs> กุ้งฝอยก็มี ตอนนี้กุ้งฝอยขยายพันธุ์ไวมากฮะ ผมทิ้งลงกำมือเดียว ตอนนี้ลูกกุ้งฝอยเยอะมาก แบบเยอะจัดเลย เยอะมากๆเลยแหละ <laughs> เห็นไหม ตอนนี้น้ำเริ่มลงแล้ว ดูระบบน้ำเรา ที่จริงออกสองฝั่งนะ ทีนี้ออกฝั่งเดียวแรงกว่า ผมก็เลยหันอย่างละฝั่งพอ ถ้าออกสองฝั่งน้ำมัน บริหารกันน้อยอะ ออกฝั่งเดียวมันได้ไหลสะดวกสะดวก อะไรเนี่ย ดูกุ้งฝอย จับได้ยังกุ้งฝอยอ่ะ <laughs> กุ้งฝอยเยอะไหมล่ะ ขนาดมือจับเล่นยังจับได้เลย ตัวเมื่อกี้กำลังไข่นะ เริ่มจะไข่กันละ ตอนนี้วางไข่กันเยอะมากกุ้งฝอยนี่ กลางคืนนี่เอาไฟมาส่องดูนี่ตามขอบนี่กุ้งฝอยลูกกุ้งฝอยเต็มเลยนะฮะ พวกลูก ตัวอ่อนมานะ เหยียบกุ้งเหยียบกุ้ง เริ่มมองเห็นตะกร้าแล้ว ทางฟาร์มแกบอกว่าถ่ายน้ำออกล้างบ่อ แล้วเติมน้ำใหม่แล้วก็ วัดค่า pH ก่อน วัดค่า pH เสร็จค่อยใส่แร่ธาตุนะฮะ แกบอกอย่างนั้นมา เหยียบกุ้ง เดี๋ยว อันนี้เราเปิดเป็นรูเดียวดีกว่าเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงเนาะ ถอดก่อน อ่ะท่อตั้งได้เฉย โอ้โห ดูตะไคร่น้ำเนี่ย นี่คือตะไคร่น้ำแบบ โอ้โห สุดยอดเหมือนกับผ่านมาเป็นปีๆอ่ะ ตะไคร่น้ำขึ้นนะ พอ แป๊บหนึ่งฮะ ถอดออกไหลรูเดียวมันไหลแรงกว่านะฮะ มันกระแทกลงน้ำแรงกว่ารูเดียวดีกว่า อ่ะแล้วไอ้นี้ทำไมมันเป็นแบบนี้ อันนี้ทำไมออกสองรูล่ะพ่อหนุ่ม โอ้ โอ้ยจะสิยางไปทางใดเหยียบตะกุก โอเค เราเดิน โอ้เหยียบกุ้งไปแล้ว เฮ้ยเนาะ เรียกตัวใหญ่ก็ตัวใหญ่นะ แต่ตัวเล็กก็เท่าเดิม แต่ส่วนมากจะเป็นไซส์กลางๆตาย ไซส์กลางไซส์ใหญ่อะตาย แต่ไซส์เล็กยังรอดนะฮะ ดูกุ้งฝอยกันบ้าง กุ้งฝอยนอกน้ำไหมนี่ วันนี้ต้องไปส่งกุ้ง อีก วันนี้ต้องไปส่งกุ้งฝอย ครึ่งโลนะฮะ เอากุ้งฝอยไปส่งครึ่งโล ดูดิตายเพียบเลย มันแง่กันนะฮะ เก็บตัวตายๆออกอะ เนี่ยระหว่างรอน้ำลดเราก็หาอะไรทำไปเรื่อยนะฮะ <laughs> โอ้ยจับยาก ตัวส้มหมดแล้ว เห็นไหม ดู กุ้งฝอย ดูดิเพียบเลยนะ <laughs> เยอะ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 อยู่เยอะอยู่ ออเดอร์มีเรื่อยๆฮะกุ้งฝอยถือว่าเป็นอาชีพ เหยียบกุ้ง โอ้ยหมดใส่หมดหวยเว้ย กุ้งฝอยถือว่าเป็นอาชีพเสริมได้เลยนะฮะสำหรับที่ ไม่มีเลี้ยงนะฮะแบบไปดักมาขายอย่างนี้ หรือถ้าเลี้ยงก็ได้นะ อย่างผมนี่ก็ไม่ต่างอยากเลี้ยงหรอกฮะไปดัก แบบ3 วัน 4 วันดักทีนึงเอามาขังไว้ขังไว้อย่างนี้ พอขังไว้ขังไว้กว่าออเดอร์จะออกมันก็ออกวันละนิดวันละหน่อยอย่างเงี้ย มันก็มีขายให้เรื่อยๆนะฮะพอเราดักมามันก็ได้ทีละเยอะเนาะบ้างน้อยบ้างก็มาขังไว้ ออเดอร์ก็ออกทีละแบบ5 ขีด 6 ขีดอย่างนี้ บางทีก็1 โล peak หนึ่งก็1 โลกว่าๆ peak สุดก็โลกว่าแล้วฮะ ก็ขายมันขีดละ20 บาทเนาะขีด ขายเป็นขีดนะฮะ ผมทำเป็นถุง ถุงละขีด ถุงละ20 บาท พีคสุดก็10 ถุง อ่ะต่อจากเมื่อกี้ป้าแกมาคุยงาน <laughs> ก็เลย ไม่ได้ถ่ายตัว เนี่ยคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละเพราะผมเอาน้ำออกหมดแล้ว ที่เหลือก็แค่รอน้ำเข้าเต็มแค่นั้นนะฮะผมไม่ได้ทำอะไรเลย คลิปนี้ไม่มีอะไรทำเลยนะฮะ หลักๆก็มีแค่ปล่อยน้ำแค่นี้นี่ ประมาณนี้ฮะ แล้วก็เอาน้ำใหม่เข้ามาก็ประมาณครึ่งหนึ่ง ครึ่งต่อครึ่งเลยแหละ โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว